สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Thidarat. Thipcharoen อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องบทอาขยาน ลูกแกะกับหมาป่าค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ลำธารกลางป่า ลูกแกะเดินมา ด้วยความกระหาย กินอยู่ปลายน้ำเย็นลำสบายมิรู้อันตราย จะมาถึงตน หมาป่าเจ้าเล่ห์ใจร้ายเกเร เที่ยวในไพรสน ได้กลิ่นลูกแกะ เดินแวะเวียนวน ด้วยหิวเหลือทน ไม่คาราวี ถามลูกแกงว่า เจ้ารู้ไหมว่า ความผิดเจ้ามี ทำน้ำข้าคุณ แสงชุนเต็มที่ แกะว่าข้านี้ อยู่ปลายทารา มาป่าหาความ ลูกแกะตอมตาม มาไม่ฟังว่า กัดแกะสิ้นใจ เรื่องได้ยกมา อย่าคิดเจรจา กำผู้เป็นพาน ขอบคุณค่ะ